สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักนะคะ โอ้เจอกับครูวาดอีกแล้ว ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อ่ะ เรามาทบทวน ตัวเลขกันก่อนนะคะ ลืมหรือยัง อ่ะเราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นับพร้อมๆกัน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เป็นไง นับได้เก่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ การเติมเครื่องหมาย มากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับนะคะ มากกว่า เครื่องหมายจะอ้าปากไปทางเลขที่มีค่ามาก ส่วนเครื่องหมายน้อยกว่า ปลายแหลม จะไปหาเลขที่มีค่าน้อยนะคะ ส่วนเครื่องหมายเท่ากับ สองข้าง จะมีค่าเท่ากันนะคะ เด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลย เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า และเท่ากับในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะนักเรียนดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง เลขแปด ขวามือเลขสี่ลูก ดูซิ เลขแปดนี่เป็นไง มีค่ามากกว่าใช่ไหมคะ มากกว่าเลขสี่ เด็กๆก็ใส่เครื่องหมาย อ้าปาก ไปหาเลขมากคือเลขแปดนะคะ ต่อไปข้อที่สอง หนึ่งสองตัวสิบเอ็ด ขวามือ เป็นเครื่องหมายบวกแล้วนะคะ สองจำนวนมารวมกันหกบวกห้า เอาหกไว้ในใจชูห้า หกแล้วเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดมีหนึ่งสองตัวนะลูกเขียนเลขหนึ่งบนเครื่องหมายบวกสองตัว เด็กๆเปรียบเทียบดูนะคะสองข้าง สิบเอ็ด มีค่าเท่ากัน เด็กๆก็ใส่เครื่องหมาย เท่ากัน ข้อสาม สิบสองบวกสาม สิบสองไว้ในใจ ชูขึ้นมาสามลูก สิบสองแล้วสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้ามีหนึ่งกับห้าเขียนเลขสิบห้าลงไปเลยลูก อ่ะ ทางขวามือ สิบแปด มีหนึ่งกับแปดลูก อ่ะเด็กๆเปรียบเทียบนะ สิบห้า กับสิบแปด สิบห้าน้อยกว่าสิบแปด เครื่องหมาย ปลายแหลม แหลมไปทางเลขที่มีค่าน้อยคือสิบห้านะคะ ต่อไปข้อสี่ สิบเจ็ด ขวามือ เก้าบวกสามนะคะ เอาเก้าไว้ในใจ ชูขึ้นมาสามลูก เก้าแล้วสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองมีหนึ่งกับสอง เด็กๆเปรียบเทียบดู สิบเจ็ด มากกว่าสิบสอง เครื่องหมายอ้าปาก ไปทางสิบเจ็ดที่มีค่ามากลูก ข้อห้า สิบบวกสี่ เอาสิบไว้ในใจชูขึ้นมาสี่ สิบแล้วสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่มีหนึ่งกับสี่ ต่อไปฝามือ เลขอะไรคะ สิบสี่ อ่าเด็กๆสังเกตดู ซ้ายมือขวามือ เลขเหมือนกันเลย ค่าเท่ากันเลยใส่เครื่องหมายเท่า กัน เด็กๆหลังจากทำแบบฝึกหัดแล้ว เด็กๆก็เข้าใจดีขึ้นนะคะ เด็กๆก็หมั่นทบทวน ฝึก นับ คิดแล้วก็เขียนบ่อยๆนะคะ อย่าลืม ชวนคุณพ่อคุณแม่มาร่วมกับหนูด้วยนะคะขอ คลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย